เฉลยสูตรลับใช้ Fibonacci Circle เข้าเทรดยังไงให้แม่นยำ สมมุติผมเห็นสวิงของ Market Structure นะแบบนี้นะ แล้วเราจะรอเข้าเทรดยังไงให้แม่นยำนะครับ เมื่อเราเข้ามาในตลาดเนี่ย ให้เรามองสวิงของ Market Structure ที่ผมเคยสอนไปนะครับ ในชุดของการดู Market Structure ที่มีการ confirm ด้วย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการตี Fibonacci Circle นะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เพื่อหาจุดเข้าเทรดของราคา ให้ทุกคนลองสังเกตนะว่า Fibonacci Circle เนี่ยจะมีวงกลมตรงกลางนะครับที่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่า ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวงกลมกลางนั้นนะก็คือโซนครึ่งหนึ่งของสวิงของราคานะครับ ให้เรา mark โซนนั้นไว้นะครับ ถ้าเราได้ราคาที่โซนวงกลมด้านในสุดตรงกลางนี้นะจะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ถ้าราคาเนี่ยอยู่ด้านบนโซนของราคาชุดนี้นะครับก็จะเป็นราคาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะลงมา retest ได้ไหมมีนะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาชุดนี้นะครับก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บนนะครับอ่าและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่างก็คือชุดนี้ ดังนั้นให้เราสังเกตอย่างนี้ครับ ถ้าราคาอยู่แตะขอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชุดบนนะครับ แสดงว่าตลาดเนี่ยมีการ strong buy มากๆนะครับ เมื่อแตะปึ้งนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดนะครับ ให้เรา buy เลยนะครับ ถ้ายัง strong buy อยู่นะครับ หรือถ้าลงมาในกรอบตรงกลางได้เลยนะครับ ก็คือโซนศูนย์กลางของ Fibonacci Circle นะครับ ก็จะเป็นราคาที่ดีมากๆ หรือถ้าราคาเนี่ยลงมานะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชุดนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญในการ buy ขึ้นไป หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก และ แปดสิบแปดจุดเจ็ด สามารถเล่นได้หมดนะครับ เดี๋ยวเงื่อนไขในการเล่นเนี่ยผมจะบอกในคลิปถัดๆไปว่าทำไมต้องเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด ทำไมต้อง เจ็ดสิบแปดจุดหก ทำไมต้อง แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะครับชุดนี้ก็คือสวิงของ Market Structure นะครับที่ผมใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ในการ confirm นะครับ ถ้าใครยังตีได้ไม่เหมือนผมนะครับ ลองไปดูคลิปที่ผมสอนเรื่องของ Market Structure ที่มีการ confirm ด้วย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ สมมติถ้าเราจะเทรดในชุดถัดไปเนี่ยนะครับ ให้เราสังเกตที่ low นี้นะครับ ไปถึง high นี้นะครับ ตี Fibo จากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ตีจากไส้ถึงไส้นะครับ แบบนี้ จากนั้นเนี่ยให้เรา mark จุด สาม จุดนะครับ จุดแรกเนี่ยก็คือจุดที่เป็นตรงกลางวงกลมนะครับ แบบนี้ จุดที่สองเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บนนะครับ และจุดที่สามเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่างนะครับ แบบนี้นะ ถ้าเราได้ราคาที่อยู่โซนตรงกลางเนี่ยก็คือเราได้ราคากลางนั่นเองนะครับ ราคาที่ดีนั่นเองนะฮะถ้ามี demand zone confirm ด้วยที่โซนนี้จะดีมากๆนะครับนั้นถ้าราคากลับตัวที่โซนวงกลมพื้นที่ตรงกลางสุดก็คือครึ่งหนึ่งของสวิงของราคาชุดนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยราคาจะกลับตัวที่บริเวณวงกลมตรงกลางของราคา Fibo Circle นะครับ แต่ถ้าเทรนด์ไหน strong buy มากๆนะครับให้เราดูที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของวงด้านบนนะครับ แต่ต้องมี เอ็ม เอ ซี ดี confirm ด้วยการตัดลงของสวิงด้วยนะครับ แต่ถ้าเทรนด์ไหนนะครับไม่มีการ strong buy นะครับ เป็นปลายปลายเทรนแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Fibonacci Circle ชุดนี้นะครับ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก และ แปดสิบ สิบแปดจุดเจ็ด อีกหนึ่งตัวอย่างนะสำหรับการกลับตัวของราคานะครับโดยการใช้ Fibonacci Circle มาหาจุดเข้าเทรดนะครับก็คือสวิงของราคาชุดนี้นะมีการ break of structure เห็นไหมฮะดังนั้นเราจะทำการตี Fibo จาก swing low ถึง swing high ชุดนี้นะครับตีจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ mark จุด สาม จุดนะครับจุดแรกนะครับก็คือเป็นจุดพื้นที่วงกลมด้านในตรงนี้นะครับตีมาเลยนะฮะแบบนี้นะครับถ้ามี demand zone confirm ด้วยจะดีมากๆ จุดที่สองนะครับก็คือจุดที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านบนนะครับและจุดที่สามนะก็จะเป็นจุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านล่างแบบนี้อ่านะถ้าเป็นเทรนด์ที่มีความ strong buy อยู่นะครับเราจะได้ราคานะครับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านบนนะครับอ่าจุดนี้ก็ลงมาชนแล้วก็เด้งกลับไปแม่แต่ถ้าเราได้ราคากลางหรือราคาที่ดีนั่นเองนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในโซนนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมแนะนำว่าเทรดเดอร์ควรหาจุดเข้าเทรดที่ราคากลางแบบนี้ จะเป็นราคาที่ดีและเราได้เปรียบตลาดนะครับและถ้าใครชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ และอยากให้ผมออกมาแชร์เทคนิคการเทรดดีๆแบบนี้บ่อยๆนะพิมพ์คำว่าได้ความรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ